กอมฉันซื้อของมาฝากอ่ะ
อันนี้ให้ฉันด้วยปะ
งั้นเอาไปกินสิ
ขอบใจนะแก
จ้ะกินให้อร่อยนะ เป็นไงอร่อยปะเห็นแกกินมีความสุขฉันก็มีความสุขไปด้วย
ปวดท้องว่ะแก เดี๋ยวมานะ ไม่ไหวละโอ๊ย ไอ้แกเอาอะไรให้ฉันกินวะ
ก็ขนมเค้กกับซุปไก่สกัดไง
ว่ามันเป็นเค้กกับซุปไก่สกัดธรรมดา ฉันจะปวดท้องอย่างนี้ได้ไงวะ
เค้กอะธรรมดา แต่ฉันลืมบอกแกว่ามันหมดอายุ
หมดอายุแล้วแกมาให้ฉันกินทำไมอะ
กอมฉันซื้อของมาฝากอ่ะ
สาวหน้า
อืม
อะไรหรอ
เป็นซุปไก่สกัดน่ะช่วงนี้ฉันเห็นแกเหนื่อยๆก็เลยซื้อมาฝาก
ขอบใจนะ แล้วในมือนั่นอะไรอ่ะ
อ๋อเค้กอ่ะ
น่ากินดีเนาะ ซื้อที่ไหนมา
แถวตลาดแถวบ้าน
อันนี้ให้ฉันด้วยปะ
แกอยากกินเหรอ
ทีแรกฉันว่าจะสั่งของหวานมากินน่ะ ดูซีรีส์ไปด้วย เห็นแกซื้อมาฉันไม่สั่งแล้วละกัน
อ๋อ งั้นเอาไปกินสิ
น่ารักอะ ขอบใจนะแก สมและที่เป็นเพื่อนรักฉันอะ
จ้ะกินให้อร่อยนะ
ได้เลยแกไม่ต้องห่วง โอ้ยน่ากินมาก กินดิ เอาปะ
ไปกินเลย เป็นไงอร่อยปะ
เปรี้ยวๆนะ แต่ก็อร่อยดีอะ แกไม่กินด้วยกันเหรอ เอาไหม
เอา เอาเลยแกฉันอิ่มแล้วอะ
อืม หอมมาก แกนี่รู้ใจจริงๆเลยอะ
เห็นแกกินมีความสุขฉันก็มีความสุขไปด้วย ไอ้เจ้าดังเลยนะแก
คราวหน้าซื้อมาอีกนะ ปวดท้องว่ะแก เดี๋ยวมานะ ไม่ไหวละ โอ๊ย โอ๊ย ไอ้แกเอาอะไรให้ฉันกินวะ
ก็ขนมเค้กกับซุปไก่สกัดไง
ถ้ามันเป็นเค้กกับซุปไก่สกัดธรรมดา ฉันจะปวดท้องอย่างนี้ได้ไงวะ
เค้กอะธรรมดา แต่ฉันลืมบอกแกว่ามันหมดอายุ
หมดอายุ หมดอายุแล้วแกมาให้ฉันกินทำไมอะ
ก็ดัดนิสัยที่ชอบกินของคนอื่นแบบไม่ถามเจ้าของก่อนแบบแกไง
ก็แค่ของกินนิดๆหน่อยๆอ่ะ ต้องทำกับเพื่อนขนาดนี้เลยเหรอวะ ทำเป็นหวงของไปได้
ฉันไม่เคยหวงแต่แกช่วยถามก่อนได้ไหมว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้
มันจะอะไรนักหนา ก็แค่ของกินปะ
ก็ถ้าของชิ้นนั้นไม่ใช่ของที่ฉันไปหาซื้อด้วยความยากลำบากเพื่อที่จะเอาไปให้พ่อในวันเกิดนะนะ
หิวจังเลย ชูครีม โอ้ยหิวอ่ะ มีอะไรกินบ้าง เต้าหู้นมสด เอ๊ะมีอะไรกินบ้างเอ่ย รังนกนี่น่ะ ของดีนี่หว่า ขอบคุณนะไอ้
เอ้ารังนกหายไปไหนวะเนี่ย ใครเอาไปไว้ไหนวะ กอมนี่แกกินรังนกเหรอ
ใช่ไง ทำไมอ่ะ
นี่แกกินหมดเลยเหรอ
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะ ก็มันอร่อยอ่ะ แพงเหรอ เดี๋ยวโอนให้ก็ได้นะ
กินเลิกทำนิสัยกินก่อนแล้วค่อยถามแบบนี้สักทีได้ปะ
เอ้า ทำไมต้องขึ้นเสียงด้วยอ่ะ ก็แค่รังนกธรรมดาปะวะ
กอมรังนกธรรมดาที่แกว่าแกรู้ไหมว่าฉันต้องดันด้นออกไปซื้อไกลแค่ไหนอ่ะต้องทนรอกว่าของจะมานานแค่ไหนเพื่อที่จะเอาไปให้พ่อเป็นของขวัญวันเกิดอ่ะ
รังนกที่ไหนมันก็เหมือนกันปะ
แกไม่เข้าใจหรอกกอม
ก็ไม่เข้าใจจริงๆนั่นแหละ ก็เหมือนกันหมดอ่ะ อะไรของเขาวะ ก็ฉันไม่รู้ป่ะ
ก็ฉันถึงได้บอกแกไงว่าให้ถามก่อนก่อนที่จะหยิบอะไรของใครไปอ่ะ
เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วอ่ะ แกจะให้ฉันทำไง
ขอโทษไงกอม ตั้งแต่วันนั้นนะแกยังไม่ขอโทษฉันเลยนะ หรือที่แกเห็นฉันไม่พูด ก็คิดว่าฉันไม่เป็นอะไรงั้นเหรอ
เออเออขอโทษ จะอะไรนักหนา เพื่อนกันไม่เห็นเป็นไรเลยปะ
ก็เพราะเป็นเพื่อนกันไง ถึงต้องเตือนกันอะคนเราต่อให้เป็นเพื่อนกัน ก็ต้องมีความเกรงใจบ้างนะกอม
โอเค โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ต่อไปเนี้ยจะไม่ทำอีกแล้วกัน
ดีใจที่แกคิดได้นะ แต่แกคงต้องหารูมเมทใหม่แล้วล่ะ เพราะว่าฉันตัดสินใจแล้วว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่น ไปก่อนนะ
เฮ้ย อะไรของแกวะไอ้ เดี๋ยวก่อนดิ อะไรนักหนาวะ แล้วฉันจะไปหาใครมาช่วยหารค่าห้องวะเนี่ย